สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่กวางค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่สารคะ
มาหาครูบิ๊กมาเรียนกับครูบิ๊กค่ะ แล้วเฟย่าล่ะ
เฟย่าก็มาเรียนด้วยค่ะ
จริงไหมเฟย่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เคยได้ฟัง นิทานเก่าๆ บ่อยครั้ง ในนั้นจะมีดินแดนสวยงาม มีความ
ที่รัก
และความ
หวัง มากมาย
ฝ่าฝัน
โอ้โห เก่งมาก
ให้ฉันได้เจออย่างนั้น สักที และมีอย่างหนึ่งที่จะให้ค่ะ เอาไว้ให้ครูบิ๊กนะคะ
อ๋อ ให้มาเอาไปให้ครูบิ๊กใช่ไหมเฟย่าทำเองใช่ปะ
ทำเอง
อู้เก่งจริงๆเลย
ไปย่า